มาสมคู่ครับคู่นี้ วี ไอ พี ครับมาเยี่ยมชมนะครับการแข่งขันฟุตซอลเป็นอย่างสูงนะครับ
เตรียมตัวนะครับวัยรุ่น
มันครับครึ่งแรก อาศัยตัวใหญ่พิงบอลนะครับ ลากลากจี้เข้าไปโยน โอ้หมายเลขสิบ ยังไงหมายเลขสิบยิงยิงอ้าวอุ้ยครับแล้ว
ไปแพ้พวงดึงไปหัก งัดยิบเน็บไม่ซื้ออยู่ตัวบอลต้องต้องไปเหลือต้องไปต่อย
เอาครับยังครองบอลอยู่ นี่ครับเล่นง่ายๆครับเพื่อนครูอ่า อาศัย ความสวยงามคลาสสิก ไม่มีเสียงนกหวีดครับเล่นต่อไป อ่า ยิง อ้าวทักทายครับอย่าเวียง เอฟเอ็มหมูกระทะยิงอุ้ยลูกนี้ไม่น่าเชื่อ เอ้าบุกครับเพื่อนครูบุญฑริก ไอ้ สำเร็จครับ นี่ สุดข้อ แล้วดูภาพรีเพย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยืนดักอยู่หน้าประตู เอามาแล้วครับ เอฟซีปกป้องหมายเลขเก้าสิบ พิงพิงพิง
โอ้ห่อนเว้ย บ่ได้บ่ได้ ไม่ไหว ห่อนแห้ง
เอาครับมาดูครับ ศูนย์หน้า อ้าวตายผิดคาดครับคุณนี้ไม่ไงครับสภาพร่างกาย นี่ครับ จับบอลดูคลาสสิก มองซ้ายมองขวาครับ กำลังหลอกล่อผู้เล่นนะครับของ เอฟ ซี ปกป้อง นี่ครับมีจังหวะก็โยน เอายังไงครับลูกนี้ โทษต่อเด้อเพราะว่าสร้างบอลผ้าไปเป็นว่านัว เออ ไปนะครับเอา บี พี บุญฑริก ขวางเร็วทันทีครับไปแล้วครับยังมีเวลาครับ ปกป้อง เอฟ ซี แทงมาแล้วครับยิงไม่ยิงยังโอ้ยกลับไปที่เดิมไปเก็บผักก่อนข้างหลัง เออช่วงนี้งานหลายหน่อครับบ่ค่อยได้ฟิตเอาจ่ายสั้นๆครับมาแล้ว เราก็ได้ยิงโอ้ยสร้าง นี่ ส่วนของนายของเขาเดือดของเอฟ โอ้ย เอ้ย เก็บ เอาเอานักเตะจากลูกนี้ดูครับดู ยังยังรอเพื่อนอยู่ หลอก ดึงผู้เล่นได้ไม่ได้ โอ้ โอ้ ครับเพื่อน นี่ ว่าโอ้ เอฟ ซี หลายครับ โคนาบอม หนึ่งเก้าหนึ่ง รถเป็นเสด็จ อุ้ย ยังครับ ผ่านยังช่วยไว้ได้ เอฟ เอ็ม เอ้า ยังอีกครั้งที่สองอุ้ย เพื่อความแน่ใจต้องเอาทั้งสามประตูไปนะครับเอ้าตัด เอ้ายังครับ วุฒิริกแทงมา ยังครับยังครับ ยิงกดสั่ง โอ้ นี่ครับจังหวะสอง อยู่ที่ความพยายาม อย่าไปเฮ็ดกับผมอีก สองเท่าครับ ครึ่งหลังยี่สิบอุบลเพิ่มทรัพย์ เอาอีกแล้วครับมาแล้วครับอุ้ยยิงอึ้งประตูยังเหนียวครับขอบคุณประตูลูกนี้ เกือบไปแล้วครับ ไปแล้วครับจ่าบูนจ่าบูน จังครับมองดูเพื่อน เอ็มเอ็ม เสือขาวแน่นไปหมดครับข้างหลังตอนนี้ นี่ครับจ่าย แน่นไปหมดครับยิง
สาวผมทอง
ทีมปกป้อง
รถยนต์ก็จะนั่งรถเมล์
แน่น ฝากไว้คนเดียวครับน้องใหม่
ต้องนอนเพลงโอ้โห
อ่ากับเอ็มเอ็ม
ติดตัวต้อง
อ้าวชนกันครับลูกนี้
ตัว
กองหน้ากัน
บ่ได้ดอก
มาแล้วครับทีมเพื่อนครู เอ้ามาแล้วครับเพื่อนครู ไปสองเกือบหลุดครับลูกนี้ เออ อาศัยจังหวะ คม แน่น
เอาวาสนาเรามีน้อย
ทีมหมูชลาพบกับทีมเสือฟุตบอล
มีรักให้เลยยังมีมารัก
ไปเลยครับทีมเพื่อนครูบุญฑริก จ่ายง่ายๆครับลูกนี้ตัดมา
ไอ้คำของเธอมีสมัยนั้นก็ไอ้
เอาครับ อืมเข้าเร็วครับ เอา ทันไม่ทันครับมานะครับ ทีมปกป้อง จะช้าไปหรือเปล่าครับ งูช้าไปครับลูกนี้ช้าไปหนึ่งเก้า นี่ครับเดี่ยวแรง ครับช้าครับโดนแน่นครับตาบุญยิง กลับตัวยิง แสดงความดีใจกับผู้โชคดี
ที่เสียเธอไป เพราะเธอไปรักใครต่อ ก็ฉัน No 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 no
เฮ้ยยุคนี้ขอบคุณประตูอีกครั้งครับลูกนี้ยังเหนียว เอาชัวร์
จังหวะฉันถูกใจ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 
จากนี้ก็ทิ้งใหม่ไว้คนเดียวครับ
ส่งไปได้
ยิง
เดินมาเดินลักเดินกว่าเดินซ้ายไปได้
ไม่ครับทำให้กองเชียร์มีเสียงหรือไม่
ปล่อยออกมาครับรอบนี้พ่อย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 
สองสองครับช่วงนาทีหลังๆอืมยังเหนียวแน่นครับคุณครูลูกนี้
เอาเมาอยู่ดีมีพลังของติดสูบแล้ว
เอามาดูครับทำไม
ทำไมต้องเมาอย่างนี้ทำไมต้องเมา
ยังครับยังเอ็มเอ็มนี่ยังมีเวลาชิปมา
สองสี่
เอ้ยนิดเดียว
วันนี้
คุณครูจังหวะชัวร์
ที่ยังไม่มีผัวทุกๆคนนะครับผม ปีใหม่นี้ขอให้สมหวังทุกคนเลย
โยนไกล บกเอายังไงครับลูกนี้ วิ่งเข้าประตูมาแล้วลูกนี้ดูภาพดีเพครับ ตู้วิ่งออกมาครับเอาจะล้มกันหรือไม่
แก ตองไว้สัญญาวิแต่ง
อาจารย์ช่วงนี้จะโยนยาว
รับไม่ได้
อาศัยจังหวะเอานะครับ
หากไม่แต่เป็น
ไม่ยังไม่ถึงน้องใหม่ลูกนี้
ไว้ ไหน
ยังไม่หลุดครับ
อย่าไปเขามาหักเขามาหักไปก็ว่าไปก็บอกไอ้มาหักเจ้าอีหลีไปตัวบ่ได้กินมันหรอก
มาแสดง การยืนยันตัวตน ซ้ำหมายเลขอุ้ย หมายเลขยี่สิบสาม ยังไม่ล้มครับลูกนี้โอ้แข็งแกร่งแรงดีมาก เอาครับ นี่ครับจ่ายเพื่อยิง
รอเธอที่สมิลา อยู่ชอช้างมิสซิกชัยภูมินะครับผม พิเศษสุดไปยังพี่นางแล้วกันนะครับ นี้มาหาแต่ไม่มีความรักที่รอเธอคืนกลับมา ว่าอ๋อ
เอ้ยลูกนี้หัวหน้าเป้งใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะ นี่ครับดูดูครับสลับขา
ทายกันเรื่อยๆนะ
โอ้ผิวมากครับลูกนี้
เปลี่ยนนะครับที่เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงนะครับผมในช่วงนี้ก็เรียนเชิญแล้วกันนะครับผม
อ่า โอ้ครับ เอ็มเอ็มหมูกระทะ โง่ ครับ พ่อจ่าบุญบดลไปเตะลูกโทษเนาะ สามสามครับ นี่ครับช่วงท้ายๆ โอ้ครับสู้กันด้วยนะครับ สามสามครับ